พีททองเจือถือได้ว่าเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทที่มีผลงานให้เราได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่หลังๆมานี้เราจะเห็นก็คืองานละครครับ แต่ทว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาคือพระเอกที่รับบทหลากหลายรูปแบบรวมไปถึงบทบาทนักบู๊ที่เรียกได้ว่าบู๊สนั่นจอ เพราะว่าละครเรื่องไหนที่เป็นละครแนวแอคชั่นจะต้องมีชื่อเขาเป็นพระเอกอยู่เสมอ นอกเหนือจากการเป็นนักแสดงแล้วอีกหนึ่งบทบาทที่น่าสนใจนั่นก็คือการเป็นผู้กำกับครับ จริงๆจะบอกก่อนว่าบทบาทการเป็นผู้กำกับเนี่ยจะมาเห็นแบบมีเป็นงานจริงประจังนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดซึ่งเป็นผลงานหนังเรื่องแรกของพี่พีทในฐานะการเป็นผู้กำกับ แต่ก่อนหน้านี้เขากำกับผลงานอยู่ชิ้นหนึ่ง และเป็นผลงานที่เรารู้สึกว่า เออ อาจจะเป็นผลงานแบบ rare item พอสมควร เพราะว่าเป็นผลงานของนักร้องคุณภาพคนหนึ่งที่ทำเพลงทิ้งแล้วก็รู้สึกดีๆจนโด่งดังมาแล้วนั่นก็คือแทน Outsider นั่นเอง และถือได้ว่าเป็นการพบกันที่รู้สึกว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าคนหนึงเป็นถึงนักร้องที่มีเพลงดังในระดับในช่วงหนึ่งกับอีกหนึ่งคนที่อยากจะเป็นเข็มมาทำงานผู้กำกับเป็นครั้งแรก เมื่อสองคนนี้มาเจอกันก็เลยเกิดเป็นผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาครับ เพลงกิ้งก่าได้ฝนจากอัลบั้มใช่ อัลบั้มชุดที่สองของวง Outsider เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งตอนนั้นทำกับค่าย M Square ในเครือ Media of Media และตอนนั้นพี่พีทก็โด่งดังจากละครเรื่องไม่มีสวรรค์สำหรับคุณนะครับ พอเสร็จงานละครปุ๊บก็ถูกผู้ใหญ่ทางค่ายมีเดียเนี่ยเล็งเห็นว่าอ่ะเล่นละครมาเยอะแล้วอยากเห็นเขาในบทบาทที่เรารู้สึกว่าสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับเขาหน่อยก็เลยมาช่วยงานเบื้องหลังเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก งานเบื้องหลังครั้งนั้นก็คือการเป็นผู้กำกับมิวสิกวิดีโอซึ่งถือได้ว่ามีความน่าสนใจอย่างมาก และความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือนอกเหนือจากการเป็นผู้กำกับแล้ว อยากแสดง เอ็ม วี ด้วย เพราะว่าในมิวสิกวิดีโอเพลงกิ้งก่าได้ฝนได้สาว ได้นางแบบสาวท่านหนึ่งชื่อว่าลิซ่านะครับมาเล่น เอ็ม วี ด้วย ซึ่งถือได้ว่าเป็นผลงานชิ้นแรกๆที่เจ้าตัวนอกจากจะกำกับเองแล้วยังเล่น เอ็ม วี อีกด้วยเรียกได้ว่าทำครบทุกอย่างเลยทีเดียว ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าก่อนที่จะมากำกับภาพยนตร์เนี่ยเขาก็มีผลงานกำกับชิ้นแรกก็คือการเป็นผู้กำกับมิวสิกวิดีโอแม้จะเป็นงานเล็กๆแต่รู้สึกว่านี่คือใบเบิกทางที่ทำให้เขากลายมาเป็นผู้กำกับในภาพยนตร์เรื่องแรกและเรื่องเดียวในชีวิตของเขาจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดกำกับเองเล่นเองแล้วก็เจ๋งเอง <laughs> พูดได้แค่นี้แหละคงไม่อยากพูดอะไรเยอะมากนะครับแต่เชื่อว่านั่นคือประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของพี่พีทที่จะจดจำไปจนวันตายว่าการเป็นผู้กำกับนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับเขา แต่เมื่อเขาทำได้ เขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่างานคุณภาพนั้นจะต้องใช้เวลาหลายๆอย่างเพื่อให้ทุกอย่างออกมาสมบูรณ์แบบที่สุดครับ